สวัสดีครับ ปัญหาหนึ่งที่เรามีปัญหากันในส่วนของการซื้อขายที่ดิน ก็คือในตัวสัญญาเราไม่ได้ตกลงกันเรื่องต้นไม้ที่อยู่ในที่ดินนะครับ ปัญหานี้ก็นำมาสู่การทะเลาะกันเยอะ ทีนี้ถ้าบอกว่ากรณีว่าเราเขียนสัญญานะครับ โดยไม่ระบุว่ามีการขายต้นไม้ติดไปกับที่ดินด้วย ทีนี้เกิดบังเอิญว่าเจ้าของที่เก่าเขามาตัดต้นไม้ในที่ดิน ผลทางกฎหมายนี่มันจะกลายเป็นลักทรัพย์ไหม คือจริงๆโดยปกตินะฮะตามประมวลแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งสี่ห้าเขาระบุว่าไม้ยืนต้นเป็นส่วนควบของที่ดิน นั่นก็คือไม้ยืนต้นเป็นส่วนหนึ่งของที่ดิน คือถึงไม่เขียนไว้จะต้องตกติดไปกับที่ดิน แต่กรณีวรรคสองบอกว่ากรณีพืชล้มลุกไม่เป็นส่วนควบของที่ดิน คือถึงคุณจะไม่เขียนสัญญาขายไปด้วยนะครับ ถ้าไม่ได้เขียนสัญญาขายไปด้วย ก็จะไม่ตกติดไปกับที่ดิน ทีนี้กรณีว่าไม้อะไรที่มันจะเป็นไม้ล้มลุก ไม้ประเภทไหนจะเป็นไม้ยืนต้นนะครับ ในส่วนนี้เคยมีฎีกานะครับ ศาลฎีกาท่านระบุไว้ตามฎีกานะครับ ที่ สามหนึ่งแปดหนึ่งทับสองห้าสามสาม บอกว่าการที่เจ้าของที่ดินกลับมาตัดอ้อยในที่ดิน ทั้งที่ในที่ดินเนี่ยไม่ได้เขียนว่าขายที่ดินพร้อมสิ่งอ่าต้นไม้หรือไม่ ศาลฎีกาวินิจฉัยว่าการที่เจ้าของที่ดินเนี่ยกลับมาตัดต้นอ้อยซึ่งอยู่ในที่ดินนี้ไม่เป็นลักทรัพย์นะครับ ฉะนั้นการที่เราจะดูว่าเมื่อขายที่ดินแล้วเจ้าของกลับมาตัดต้นไม้ในที่ดินเนี่ยประเภทไหนถึงจะเป็นลักทรัพย์ ประเภทไหนถึงจะไม่เป็นลักทรัพย์ ก็คือถ้าเป็นไม้ยืนต้นก็ต้องถือว่าตกติดไปกับที่ดินแม้จะไม่ได้เขียนสัญญา แต่ถ้ากรณีว่าไม่ได้เป็นไม้ล้มลุกไม่ได้เขียนในสัญญาก็คือยังเป็นของเจ้าของที่ดินเดิม สามารถที่จะมาตัดใช้สอยได้ ไม้ยืนต้นคือไม้ประเภทมีเนื้อไม้ เป็นยังไงประเภทมีเนื้อไม้ คือมันก็จะต้องเป็นไม้เนื้อแข็งนะฮะ เป็นยืนต้นสูงไม่น่าที่จะต่ำกว่าห้าเมตร ถ้ากรณีว่ามันเจริญเติบโต แล้วประเภทไหนคือไม้ล้มลุก ซึ่งมันจะไม่ติดไปกับที่ดินนะฮะ เจ้าของเก่าสามารถมาตัดได้ พวกไม้ล้มลุกก็ประเภทไม้ไม่มีเนื้อนะครับ ก็คือไม้ที่อาจจะมีเนื้ออยู่โคนนิดๆประเภทประเภท ต้นกล้วย ดาวเรือง ทานตะวัน พลับพลึง พุทธรักษา ตะบองเพชร อะไรพวกนี้ ฉะนั้นไม่ต้องเถียงกันนะครับ ต่อไปการขายที่ดินแล้วไม่ได้เขียนว่าขายต้นไม้ติดไปด้วยหรือไม่นะครับ ก็ต้องมาดูว่าเป็นไม้ยืนต้นหรือไม้ล้มลุก ถ้าไม้ยืนต้นแม้ไม่ได้เขียนก็ต้องตกไปกับที่ดินคือเป็นส่วนควบติดเป็นส่วนหนึ่งของที่ดิน ส่วนถ้าเป็นกรณีไม้ล้มลุกก็คือถ้าไม่ได้เขียนสัญญาก็ยังเป็นของเจ้าของเก่า มาตัดมาถอนมาตัดอ้อยตัดอะไรซึ่งเป็นไม้ล้มลุกไปเนี่ย ก็ไม่ถือว่ามีข้อหาความผิดฐานลักทรัพย์ ก็ฝากให้ดูกันด้วยนะครับ ไม่ต้องทะเลาะกันต่อไป ก็ฝากความรู้ดีๆไว้นะครับ สวัสดีครับ